สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูว่าโปรแกรม ฮาว่า-it รองรับ Windows on Cloud เป็นตัวใหม่ล่าสุดหรือ Windows 365 Cloud PC ตัวนี้ถ้าหากว่าเราลงแล้วเนี่ยนะคะ ลงซ้อนใน Windows ปกติของเราได้เลยนะคะ เราลงซ้อนไปได้เลย อยากให้ลงกับตัวเป็นพวก โน้ตบุ๊กหรือว่า PC ที่มี Windows ก่อนค่ะ จะทำให้ง่ายค่ะ เข้า search หาเว็บ Microsoft นะคะ แล้วก็เข้ามาตรง Product เลือกตรงขวาสุดที่มีคำว่า More ค่ะ ลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีคำว่า Windows 365 ไม่ใช่ Microsoft 365 นะคะ เป็น Windows 365 สลับภาษาเป็นภาษาไทย ก็จะต้องขึ้น Windows 365 Cloud PC แบบนี้ เลือกแผนการใช้งานแนะนำให้ใช้ตัวที่เป็น 2 CPU 8 ตัวนี้นะคะ จะทำให้เป็นสเปคที่รองรับ Microsoft Office 365 ซึ่งมี Microsoft Access ที่เดี๋ยวเราจะต้องลงเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพื่อที่จะใช้ฐานข้อมูลโปรแกรมได้ ต้องลง 2 อย่างค่ะ Windows 365 และ Microsoft Office 365 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบลง Microsoft Windows 365 ก่อนนะคะ เลือกเข้า Chrome เลยค่ะ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้ username password แล้วก็ลิงก์นะคะ ลิงก์สำหรับการเข้าใช้งานบน Safari บน Chrome นะคะ แล้วแต่เราเลย หลังจากนั้นเนี่ยใช้ลิงก์ตัวนี้ค่ะ เข้าไปเหมือนเล่นอินเทอร์เน็ตธรรมดา ก็จะโชว์ให้เห็นเครื่อง PC เล็กๆของเรานะคะ กดเข้าไปที่ PC เล็กๆของเรา ก็ให้ป้อน username password ที่ Microsoft เขาให้ตั้งตอนที่เราสมัคร Windows 365 นะคะ เข้าไปแล้วปุ๊บ ก็จะกลายเป็น Windows on Cloud แล้วอะค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการโหลดจากในนี้นะคะ จากใน Windows on Cloud เนี่ย เราก็ต้องทำการสมัครซ้อนเข้าไป สมัคร Microsoft Office 365 แล้วก็โหลดลงมาอีกใน Windows on Cloud อีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ใน Windows on Cloud เรามี Microsoft Office 365 Word Excel PowerPoint นะคะ แล้วก็ Microsoft Access ที่เป็น Database แล้วก็เข้าใช้งานโปรแกรมได้เลย เปิดบิลขายต่างๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าพอเปิดบิลแล้วเนี่ย เราเซฟเป็น PDF ได้ด้วยนะคะ ทำเหมือนสั่งปริ้นแต่ว่าเลือกเครื่องปริ้นเป็น Microsoft PDF ค่ะ ตรวจทานความถูกต้องก่อนนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยนะคะ เราเก็บไว้ใน Windows on Cloud หลังจากนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ได้ตลอด ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ใช้อุปกรณ์อะไร แต่ว่าที่จะเหมาะสมก็จะเป็นพวกที่มีจอใหญ่หน่อยนะคะ อย่างเช่นแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่อง Mac ก็ได้ค่ะ แล้วก็เรื่องเครื่อง PC ทั่วไป แต่ถ้าบนมือถือน่ะ แนะนำว่าเป็นแค่มองดูอย่างเดียวจะเหมาะกว่า เพราะเล็กนะคะ ใช้งานลำบากนิดนึง พอเลือกสั่งปริ้นเป็น PDF นะคะ เป็น Microsoft PDF แล้วเนี่ย ตั้งชื่อแล้วก็ขอให้เซฟที่หน้า Desktop ก็จะออกมาแบบนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ส่งอีเมลก็ได้นะคะ หรือจะส่ง Line on PC ก็ได้ แล้วก็ลง Line on PC เพิ่มเข้าไปใน Windows on Cloud ของเรานะคะ เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ซ้อนคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง ใช้งานแล้วจะชอบค่ะ สนุกค่ะ ตอนนี้เรามาตรวจทาน PDF กันนะคะ ก็ออกมาเป็น PDF เหมือนเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ปกติเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปส่งเมลส่งไลน์ได้เลยนะคะ โปรแกรมนี้ก็ยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ ดูยอดคงเหลือสินค้าได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ1 license นะคะ1 license โปรแกรม1 license Windows ก็สามารถวางเอาไว้แล้วก็เราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไปเปิดที่อุปกรณ์ที่อื่นได้เลย วันนี้ ฮาว่าไอที ขอจบการแสดงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ